อั้ม พัชราภาควรเล่นบทร้ายๆแรงๆถึงจะปัง ก่อนหน้านี้ก็เคยมีดราม่านะคะ ว่าทำไมนางเอกซุปตาอย่างอั้ม พัชราภาเนี่ยหลังๆมานี้ถึงเลือกรับแต่บทละครที่ค่อนข้างจะเบาไม่ร้ายไม่แรงเหมือนแต่ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคำถามแบบนี้ ซึ่งเราก็ไปเจอคลิปที่เธอเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับประเด็นนี้ คนคาดหวังเยอะมาก อยากให้เธอเนี่ยเล่นบทร้าย เล่นบทร้ายแล้วมันจะดี มันจะปัง แต่เธอบอกว่าเธอกลับไม่ได้คิดแบบนั้น เธออยากเล่นบทธรรมดาธรรมดาที่ดูเรียวๆ ดูเป็นชีวิตของคนจริงๆ เธอยังบอกอีกว่าบทร้ายเนี่ยไม่ได้ทำให้เครียดนะ เพียงแต่ว่านานๆรับทีจะดีกว่า ถ้าเราลองมองในมุมของนักแสดงเนี่ย เราว่าเขาคงอยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่ ไม่ซ้ำแนวเดิมๆ ถึงแม้ว่าใครจะมองว่าบทเนี่ยมันเบาเกินไป เนื้อเรื่องก็เป็นแนวรักๆจิ้นๆ อาจจะมีดราม่ารักสามเศร้า อาจจะไม่ได้มีซีนดราม่าหนักๆ หรือแนวฟาดฟันกัน แต่ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เราว่าเธออยากเล่น เพราะว่าเธอบอกว่าอยากเล่นอะไรที่มันเรียวๆจริงๆ ดูเป็นชีวิตของคนจริงๆ ที่ไม่จำเป็นต้องร้ายต้องแรงเหมือนกับนางร้ายในละครหลังข่าวที่เราคุ้นชินกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นดราม่า บางคนบอกว่าอาจเป็นเพราะว่าเธออยู่ช่องเจ็ดหรือเปล่า แนวละครช่องเจ็ดไม่ค่อยมีแนวดราม่าฟาดฟันกันสักเท่าไหร่ ถ้าเธอไปอยู่ช่องวันเนี่ยอาจจะได้รับบทหนักๆ บทโชว์ฝีมือ ปล่อยของก็ได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยช่องเจ็ดให้อิสระเธอเต็มที่ส่งบทให้เธอเลือกนะคะ ที่เห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ เธอก็เลือกเองกับมือ ไม่ว่าจะช่องไหน ถ้าเธอเลือกแนวนี้ก็ต้องเป็นแนวนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับช่องเลย ส่วนบทร้ายๆแรงๆโชว์ฝีมือเนี่ย ตอนนี้ยังไม่รับ วันข้างหน้าอาจจะรับก็ได้ ทุกคนควรเคารพในการตัดสินใจของเธอนะคะ ไม่ว่าละครที่เธอเล่นจะเป็นแนวไหนบทแบบไหนก็ตาม แต่เท่าที่ลองอ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเธอนะ ว่าเธอเนี่ยทำไมถึงเลือกรับบทแบบนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ตั้งคำถามเนี่ยเป็นแฟนคลับที่รอดูผลงานของเธอจริงๆหรือเปล่า คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาก่อดราม่าเพิ่มนะ เพียงแต่ว่ามาพูดคุยในฐานะแฟนละครคนหนึ่งนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะได้รับบทแบบไหน แค่เล่นให้คนดูเชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย